วันนี้วันที่สองพฤษภาครับท่านผู้ชม ผมมาเติม บี ยี่สิบ ครับ รถนิสสันฟรอนเทียร์ครับ สิบสี่บาท เก้าสิบสามตังค์ครับท่านผู้ชม ผมเติมไปร้อยนะครับ ไม่ถึงครับ เก้าสิบแปดบาทครับ <laughs> เต็มถังแล้วครับ ขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาทั้งหมดนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ถอนมาแล้วครับท่านผู้ชม ถอนมาเท่านี้ครับ เก็บไว้นี่ก่อน <laughs> วันนี้ก็ น้ำมันราคาถูกครับที่จังหวัดน่านครับ ปั๊มวันนี้ครับบางจากครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับว่าราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องจอดรถครับ เพื่อ จะมาทำรีวิวครับนี่ ปั๊มบางจากที่จังหวัดน่านครับท่านผู้ชม ราคานะครับ นี่ครับ ราคาน้ำมัน นะครับมันวันนี้ครับนี่ครับ ราคาเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม ผมเติม บี ยี่สิบ ครับ ดีเซลครับ สิบสี่บาทเก้าสามครับ แล้วดีเซล บี สิบ ก็สิบห้าบาทสี่สามครับ ผมใช้เข้าสวนครับรถคันนี้ครับ ก็ดีเซล บี ยี่สิบ กับ บี สิบ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่าง ต่างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างอื่นก็ ดูเอาครับ ที่ผมถ่ายทำนี่แหละครับ อย่างอื่น <laughs> อย่างอื่นผมไม่ได้ใช้ครับท่านผู้ชม เอาละครับ คงจะมีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ